รายการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริโดยศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความห่วงใยประชาชนชาวไทยในทุกด้านโดยเฉพาะในด้านสุขภาพอนามัยซึ่งพระองค์ทรงถือว่าปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของประชาชนนั้นเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไข ดังพระราชดำรัสที่ว่าถ้าคนเรามีสุขภาพเสื่อมโทรม ก็จะไม่สามารถพัฒนาชาติได้ เพราะทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติก็คือพลเมืองนั่นเอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นห่วงและเอื้ออาทรต่อทุกสุขของพระสกนิกรอย่างจริงจัง โดยเฉพาะความทุกข์ของไพร่ฟ้าจากพยาธิภัย ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรตามท้องที่ต่างๆทุกครั้งพระองค์จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีคณะแพทย์ทั้งแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาจากโรงพยาบาลต่างๆและแพทย์อาสาสมัครโดยเสด็จพระราชดำเนินไปในขบวนอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะได้รักษาผู้ป่วยไข้ได้ทันที นอกเหนือจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังได้ริเริ่มหลายโครงการด้านการแพทย์และสาธารณสุขดังนี้ 1. โครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน 2. โครงการแพทย์หลวงเคลื่อนที่พระราชทาน 3. โครงการแพทย์พิเศษตามพระราชประสงค์ 4. หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทาน 5. โครงการศัลยแพทย์อาสาราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย 6. โครงการแพทย์หูคอจมูกและโรคภูมิแพ้พระราชทาน 7. โครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ 8. หน่วยงานฝ่ายคนไข้ในกองราชเลขานุการสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นับเป็นพระราชดำรัสที่แสดงถึงความตั้งพระทัยในการแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของราษฎรอย่างแท้จริง ทั้งนี้อาจกล่าวได้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยึดมั่นที่จะสืบทอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์ไทย และสมเด็จพระบรมราชชนนี พระมารดาของการแพทย์ชนบท ในการที่จะให้ประชาชนชาวไทยได้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โทรศัพท์ 073 340 469